สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีกันย์ วันนี้ช่อง horamutelu นะคะ จะมาดูดวงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งของลัคนาราศีกันย์เนี่ย ดวงจะย้ายเข้าสู่วินาศและมรณะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมี คนลัคนาราศีกันย์เนี่ย เจ้าเรือนเขาจะเป็นดาวพุธนะคะ ซึ่งดาวพุธเนี่ย เขาจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ เข้าเรือนลาภะวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ดาวพุธเสริฐด้วย แล้วก็เป็นเจ้าเรือนตนุลักษ์ เป็นเจ้าเรือนตนุด้วยก็คือตนุลักษ์ของลัคนาราศีกันย์นะคะ ซึ่งคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะทำอะไรเนี่ยก็จะทำอะไรรวดเร็ว คิดอะไรก็จะคิดรวดเร็วนะคะ เรื่องการทำงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการตัดสินใจที่รวดเร็ว แล้วก็การงานดีตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ จนถึง จนถึงเดือน กรกฎาคมนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เพราะว่าหลังวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย วันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย ไม่ใช่หลังวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเนี่ย ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่วินาศ ซึ่งคนลัคนา กันเนี่ย เขาก็จะ อาจจะ ปลีกตัวออกจากสังคมนะคะ หรือว่าอาจจะ อยู่อย่างสงบนะคะ ไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ลัคนาของราศีกันเนี่ย มีดาวที่อยู่ในวินาศเยอะนะคะ คือเรื่องการคือคือดาวการเงิน แล้วก็ดาวศุภะด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอปลายเดือนเนี่ย มีดาวพุธเข้ามาเนี่ย จะทำให้คน ราศีกันเนี่ย ลัคนากันเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ คิดมากกังวลด้วยนะคะ แล้วก็เก็บตัวเงียบๆ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง คู่ครองนะคะ แล้วก็คนที่มี ลัคนาราศีกันที่มีการแอบรักแอบชอบใครอยู่เงี้ยนะคะ ก็ อาจจะทุกข์ใจนะคะ หรือว่าแอบกิ๊ก แอบกิ๊กไว้อาจจะโดนเปิดเผยนะคะ หรือว่าอาจจะมีการทะเลาะวิวาทกับกิ๊กกับ กับคนที่เราชอบนะคะ ด้วยนะคะ เพราะว่าดาวความรักอยู่วินาศนะคะ ซึ่งคนลัคนาราศีกันเนี่ยก็จะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคนต่างจังหวัดหรือว่าต่างชาตินะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูเรื่องการเงินไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าการเงินของลัคนาราศีกันเนี่ยเขาเข้าภพวินาศกดุมภะแล้วก็สหชะ เรื่องการเงินเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ แล้วก็ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ การเจ็บป่วยของพี่น้องหรือว่าการหยิบยืมนะคะ แล้วก็ หรืออาจจะการเจ็บป่วยของคู่ครองนะคะ ของ ของคู่ครอง ของเอ่อ คู่หุ้นส่วนก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่เป็น partner กับ คนลัคนาราศีกันย์นะคะ แล้วก็ เดือนนี้คนลัคนาราศีกันย์น่ะน่าจะมี ปัญหาเรื่องหนี้สินนะคะ เรื่องความรักมีอยู่แล้ว นะคะ ปัญหาเรื่องหนี้สินแล้วก็มีเรื่องการให้ระวังเรื่องการทะเลาะวิวาทนะคะด้วยนะคะ แล้วก็ มันจะทำให้จิตใจของคนลัคนาราศีกันย์เนี่ยไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะของเดือนนี้นะคะ แล้วก็ ช่วงที่จะเกิดนะคะที่จะมีค่าใช้จ่ายเยอะก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ หรือว่าเรื่องการทะเลาะวิวาทเรื่องหนี้สินต่างๆ แล้วก็มีวันที่หกกับวันที่เจ็ดด้วยนะคะ ให้ระวังนะคะ แล้วก็การมีปากเสียงนะคะ หรือว่าความลับถูกเปิดเผยนะคะ เรื่องกิ๊กเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ามีคนเข้ามานะคะ คนที่คนที่ คนโสดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามากระทันหันนะคะ แต่ว่าดูๆแล้วมันมันน่าจะเกี่ยวกับพวกเรื่องความรักหรือคนแอบรักแอบชอบมากกว่านะคะ ที่แบบทำให้เขาทุกข์ใจนะคะ ส่วนเรื่องสหสหชะนะคะ เรื่องเอ่อ เรื่องเอ่อสังคมเพื่อนฝูงนะคะ เป็นดาวอังคาร ดาวอังคาร ดาวอังคารแล้วก็เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยเขาเข้าวินาศนะ สังคมเพื่อนฝูงเนี่ย อาจจะเป็นการผลักดันเจ้าชะตาอยู่เบื้องหลังนะคะ แต่ว่าเจ้าชะตาอาจจะไม่ได้ เข้า เพื่อนฝูงช่วงนี้ไม่ค่อยได้ติดต่อกับเพื่อนฝูงนะคะ ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็การติดต่อประสานงานต่างๆเนี่ยอาจจะลดน้อยลงนะคะ แล้วก็ หรืออาจจะมีอุปสรรคนะคะ ในการติดต่อประสานงานต่างๆ กับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนกับลูกค้านะคะ แต่ว่าถ้าการติดต่อประสานงานต่างๆ เกี่ยวกับงานต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือว่า เป็นต่างภาษานะคะ ก็จะให้ผลดีนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ มาดูเรื่องครอบครัวพันธุนะคะ ดาวครอบครัวกับปัตตานิเนี่ยเขาเป็นดาวเดียวกันก็คือดาว ดาว ดาวพฤหัสเข้ามรณะนะคะ ซึ่ง คนลัคนาราศีกันเนี่ยถ้าเป็นคน เป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นเด็กมเป็นเด็กที่อยู่ในวัยเรียนนะคะ ซึ่งปีนี้เขาอาจจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวซะส่วนใหญ่ เขาอาจจะต้องไปเรียนต่อต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าต่างแดน หรือว่าต่างประเทศนะคะ ซึ่งจะห่างไกลครอบครัวนะคะ ส่วนส่วนเรื่องคู่ครองเนี่ยนะคะ คู่ครองของลัคนาราศีกันเนี่ยก็จะมีการห่างๆกันนะคะ ซึ่งไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ ซึ่งบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์เลิกรากันไปแล้ว เพราะว่าตกมรณะ ซึ่งถ้าปีที่แล้วปีที่แล้วมันจะมีดาวพฤหัสนะคะก เล็งลัคนาราศีกันอยู่ ซึ่งถ้าพฤหัสเป็นกาลากินีอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะเลิกลานะคะ แม้ว่าจะเป็นดาวปัตตนี พอมันพอเข้ามรณะเนี่ยเขาก็ เลิกรากันไปนะคะ คนที่มีคู่ครองนะคะ แต่ว่าถ้าเขาเป็นเขาเป็นคนที่เป็นคู่ครองที่แท้จริงอะนะคะ เป็นคู่สร้างคู่สมอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้มีการเลิกรา แต่อาจจะมีการห่างกันไปนะคะ หรือว่าคู่ครองมีการเจ็บป่วยนะคะ หรือว่ามีการเดินทางบ่อยนะคะ หรือว่าไปอยู่กับ บุตรหลานนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เรื่องอริหรือหนี้สินต่างๆเนี่ย ช่วงปีนี้นะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ดาวราหูเข้ามรณะเนี่ย คู่แข่ง คู่แข่งเรื่อง คู่แข่งหรือว่า คู่แข่งอุปสรรคต่างๆเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมี แต่จะไป แต่จะไปอยู่ฝั่งของคู่ครองซะส่วนใหญ่ เพราะมันกลุ่มดาว ดาวคู่ครองอยู่ หรือว่าแล้วมันก็จะไปอยู่ ถ้าเป็นคนทำธุรกิจก็จะเป็นคู่ค้าคู่สัญญา พวกอริหรือคู่แข่งหรือปัญหาต่างๆ จะไปอยู่ฝั่งที่เป็น partner แล้วก็เป็น คู่ครองของเจ้าชะตาซะส่วนใหญ่นะคะ แต่เดี๋ยวคือเดือนนี้ยังดีอยู่ แต่เดี๋ยวดาวราหูเนี่ย เขาจะย้ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลานะคะ คือปีนี้ ซึ่งพอราหูย้ายเนี่ยเขามาจากภพอริเนี่ย คนลัคนาราศีกันเนี่ยต้องระวังตั้งแต่สองเดือน สองเดือนก่อนที่ราหูย้ายนะคะ เพราะว่าอาจจะมีผลตรงนั้น อาจจะมีการเยก โยกย้ายนะคะ โยกย้ายเรื่อง แล้วก็หรืออาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินนะคะ อาจจะมีการก่อหนี้ขึ้นมานะคะ ก่อนย้ายสักสองเดือนนะคะ หรือว่าเดือนหนึ่งนะคะ แล้วก็บางคนก็จะเกิดหลังย้ายไปแล้ว มันอยู่ที่องศาของพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ เดี๋ยวมาต่อเรื่องหุ้นส่วนสัญญาสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงปลายเดือนเนี่ย หุ้นส่วนสัญญาเนี่ยเขาก็จะนำ ลาภผลนะคะ มาให้ ให้เจ้า เจ้าชะตานะคะ แล้วก็ คู่ของสัญญาก็จะดีนะคะ จะไม่ค่อยมีปัญหา อะไรนะคะ แล้วก็ช่วง ช่วง ช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะ ไม่ใช่ปลายเดือน ช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะ เจ้าชะตาอาจจะติดกับคู่ครองนะคะ หรือว่าติดกับคนรักซะส่วนใหญ่ไปไหนไปด้วยไปด้วยกันนะคะ แล้วก็มี ช่วง ช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะ เรื่องบุตรหลานบริวารเนี่ย ก็ จะมีในครอบครัวนะคะ ในครอบครัวเนี่ยก็จะมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นนะ ช่วงวันที่สอง วันที่สาม วันที่เจ็ด เอ้ย วันที่ยี่สิบเก้า วันที่สามสิบนะคะ ที่จะมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นวันที่ สิบหก สิบเจ็ด ด้วยนะคะ ที่จะมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นนะคะ ซึ่ง ตัวเลขที่เป็นสีฟ้าเนี่ยเป็นวันที่นะคะที่ที่จะมีผลในแต่ละเรื่องนะคะ เช่นวันที่ สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยก็จะมีผลกับเรื่องงานนะคะ วันที่วันที่ สิบแปด สิบเก้าเนี่ยก็จะมีผลกับเรื่องลาภะเรื่องลาภผลหุ้นส่วนต่างๆนะคะ ส่วนเรื่องวันที่แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยวินาศเนี่ยก็จะมาดูว่ามีดาวอะไรอยู่บ้างที่ที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีผลเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ เรื่องการเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็อันนี้คือให้ดูคร่าวๆเพื่อให้ให้ดูด้วยตัวเองนะก็ดูเป็นว่ามันจะเกิดประมาณช่วงเวลาช่วงวันไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวันนะคะ วันที่ควรระวังนะคะ ก็จะเป็นวันที่ หก วันที่ เจ็ด นะคะ ที่จะมีปัญหาเข้ามานะคะ แล้วก็วันที่ สิบ สิบสอง นะคะ จะมีปัญหาเข้ามาวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะมีปัญหาเข้ามาคือปัญหาจุกจิกการเจ็บป่วยต่างๆนะคะ ปัญหาการทะเลาะวิวาทนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู มาดูเรื่องการงานสักนิดนึงนะคะ ซึ่งเราพูดไปบ้างแล้วเรื่องการงาน ซึ่งเรื่อง การงานเนี่ยจะเป็นดาวพุธนะคะ ซึ่งดาวพุธเนี่ยเขาเข้าสู่ลาภะวันที่ สี่ กรกฎาคม ซึ่งซึ่งการงานเนี่ยก็ยังดีอยู่ ยังมีลาภผลที่ให้มาอยู่ ให้ให้ดีอยู่ คือหารายได้เข้ามาได้เข้ามาเยอะนะคะ แล้วก็ดาวเกตเนี่ยเขาจะมากระตุ้นลาภะช่วงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเขาย้ายเข้าสู่เรือน ลาภะราศีกรกฎนะคะ เขาก็จะมากระตุ้นเรื่อง เรื่องผลประโยชน์ต่างๆ ซึ่งเจ้าชะตาก็จะได้ผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยได้มาเร็ว ได้มารวดเร็ว ได้การตัดสินใจอะไร มันจะเป็นตัวเร่งอีกทีหนึ่งว่าตัดสินใจคือต้องตัดสินใจรวดเร็วเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีความคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็ แต่แต่ว่าดาวพุธเนี่ยเขาจะเสิร์ชถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หลังจากนั้นดาวพุธเขาก็จะเดินปกติ การการตัดสินใจต่างๆก็ก็จะปกติอ่าค่ะ แต่ว่าช่วงช่วงเวลานี้ตั้งแต่ตั้งแต่เดือนที่แล้วอะค่ะ การตัดสินใจหรือการทำอะไรก็จะรวดเร็วนะคะ แต่หลังหลังจากที่ดาวพุธเขาย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องการงานที่จะมีปัญหาเข้ามานะคะ ปัญหาหลายๆอย่าง ปัญหาการเจรจานะคะ ปัญหาเรื่องการทะเลาะวิวาท แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการกู้ยืมหนี้สินนะคะ เข้ามานะคะ แล้วก็ เรื่องการทะเลาะของเพื่อนร่วมงานหรือ เพื่อนร่วมงานแล้วก็เรื่องความเรื่องการกลั่นแกล้งของเพื่อนร่วมงานอยู่เบื้องหลังด้วยนะคะ ต้องระวังมากๆนะคะ ของลัคนาราศีกันก็มีแค่นี้ค่ะ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังลัคนาราศีกันนะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ